สวัสดีครับ สวัสดีที่ทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับคนมีโชคครับ ขณะนี้ครับ กำลังสี่ตีห้าครับ แต่ว่า ฟ้าเริ่มสีแจ้งแล้วครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงตีห้าเด้ครับ ตีสี่ห้าสิบแปดครับผม เมื่อนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับ เป็นมื้อที่ ตื่นเช้าที่สุด เป็นมื้อที่ตื่นเช้าที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ปกตินี่ ก็หกโมงเช้าครับ สาเหตุที่ตื่นเช้าครับผม ตื่นแล้วก็นอนบ่หลับ ว่าจะนอนอย่างไรก็นอนบ่หลับครับ มีข้อความด่วน ส่งสาย ตรงมาจาก อาจารย์เขมรลึกลับ บ้า ส่งข้อความมาอาจารย์นี่ย่านผมบ่ได้นอนบ่หือ ส่งข้อความมาหยังหูบ่ครับ เออ อาจารย์ ย่านคนมีโชคได้นอน <laughs> มันมันย่านบ่ได้นอนย่านคนมีโชคได้นอน จังค่อยส่งปัญหามาให้ตอนดึกๆครับ ตื่นขึ้นมาพอดีประจวบเหมาะอีหลีตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำครับ ตีสี่ครึ่งย่างมากำลังสีนอนต่อติ้งหน่องพะนะ <laughs> เปิดขึ้นมา ปัญหาไหม เอาแล้วบาดนี้ นั่งขึ้นอยู่ข้าวหนึ่งอ่า เพิ่นส่งข้อความมาว่า มันเอาไปแล้ว มันลืม มันบ่เปิดเผย แม่นหยังน้อบาทนี่เนาะคือว่าจังสันเนาะ ผมคิดอยู่ประมาณห้านาทีแหละครับ ผมก็เลยส่งข้อความ ตอบกลับไป อ่า มันหมายความว่าจังไดครับอาจารย์ มันเอาไปแล้วมันลืมมันบ่เปิดเผย ผมบ่เข้าใจนะสันดอก ผมก็คือเปิดเผยไป ไปเมดสุค่ำอยู่นะสิเป็นตัวเลขนะ เก็บเกือบจะ ว่ามันเหมือนทุกอย่างพุ่นล่ะ นั่งคิดอยู่ว่าอีหยังบ่เปิดเผยลืมหยังลืมเว้าหยังเนาะบาดนี้ ส่งข้อมูลอีหยังส่งต่อข้อมูลหยังบ่ครบ ผมก็นั่งคิดอยู่ คิดบ่ออกครับ ก็เลยถามอาจารย์ไป อาจารย์แม่นอันใดที่บ่ได้เปิดเผยผมลืมน่ะมันคือหยัง บ่รู้คิดเอาว่าซั่นเอ้า ย่านผมได้นอนดีอีหลีตัวนี่วะ <coughs> เมื่อคืนนอนหาทุ่มครึ่งครับ บ่เป็นหยังดอกรับรับค่าโทรศัพท์ล่ะครับ รับค่าโทรศัพท์ ไอ้ ที่กำลังเฮ็ดงานอยู่น่ะ บาดนี้ บ่ตอบ ให้คิดเอาครับถ้าคิดบ่ออก จังค่อยมา อ้าว นี่แหละครับสาเหตุครับที่ผมนอนต่อบ่ได้ครับ เนี่ยเบิ่งโลดสุดนี่ อาจารย์ทำวัดเสร็จยัง นะครับผมก็ได้ถามต่อ เพิ่นก็หายเงียบไปพักหนึ่ง ครับ บาดนี้ก็เลยมาติ้งน่องมาอีก ผมก็คิดปัญหาของผมไป เสร็จแล้วเหรอสัน ทำวัดนะเสร็จแล้ว ก็คือ คิดอยู่เอ๊ะสิเข้าไปตอนนี้คือดึกแท้เข้าไปตอน ดึกดึก ก็ว่าสิว่าดึกก็บ่ดึกหรอกครับมันก่อนสิแจ้งเนี่ยเพราะว่านี่ฟ้าก็สางแล้ว ถ้าทำวัดเสร็จแล้วก็สั่น ผมสิเข้าไปเด้ว่าซั่นดอก เพราะว่าจังได ผมก็นอนบ่หลับแล้วล่ะครับอาจารย์ ส่งปัญหานี่มานี่ปัญหา คิดบ่ออกนี่ มันคิดนำอยู่ดิครับคิดนำเอามามันมาคิดผมลืมหยังผมลืมแจ้งข้อมูลอีหยัง เอฟ ซี เนาะ นั่งคิดอยู่ คิดจังไดก็คิดบ่ออกคือมีอีหยัง อ้อ ก็มีที่ ก็มีที่ว่าเป็นตัวเลขที่ว่าเรื่องความมั่นใจเนาะ งวดศูนย์ห้านะ ครับ มั่นใจ ที่ว่ามั่นใจคักงวดศูนย์ห้า มั่นใจ ให้ว่าเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุ่นละครับ แต่ว่างวดนี้ก็สิ ก็สิประมาณอยู่แปดสิบ นะครับซึ่ง ตอนที่ออกคลิปไปเมื่อคืนผมจำบ่ได้ครับคำเว้านี่ ก็ลดกันลงมาหน่อยนึงนะผมบอกไปมั่นใจมั่นใจหน่อยกว่า งวดที่แล้วเนาะที่ออกคลิปไปเมื่อคืนครับ แต่ว่ารวยไม่เลิกเนาะเพิ่นก็เพิ่นจำได้ว่าซั่นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ บัดนี้ เดี๋ยวก็เลยว่าสิเข้าไปซะดอกครับ ไปตอนนี้ล่ะ ไปเอา คำตอบซะเพราะว่ามันคาใจครับ หลังจากที่ตัวเลขเนาะ ตอนนี้คืออยู่ที่ห้าเก้าครับห้าเก้ากับ สามศูนย์สอง ห้าเก้ากับสามศูนย์สองนะครับหรืออาจจะกลับเป็นสองศูนย์สาม สามสองศูนย์นี่ยังก็ว่าไปครับผม นอกจากนี้แล้วครับ อันที่เป็นตัวเลขนั้น ไล่ตั้งแต่วันที่ห้ามาเอากุ้ง ครับ วันที่ห้ามาเอากุ้ง ก็เปิด ก็เปิดครบแล้ว ก็ว่าไปครบแล้วก็ได้ตัวเลขหาเก้าเพิ่นก็ว่าถูกต้องแล้วกับตัวนี้ละ บาดนี้ต่อมากอ่ะ มือที่ผมเข้าไป บาดนี้ต่อมากอ่ะ มือที่ผมเข้าไป มือที่ไปได้ปัญหาที่สองมากครับที่บอกว่า ให้เขามาสองทุ่ม อ่าสามนาทีครับผม กับตัวเลขกับ สองศูนย์สาม สามศูนย์สอง ครับกับตัวเลขตัวนี้กับ ที่เพิ่นเฉลยมากก็ถูกแล้ว นะครับแล้วก็มี ที่มันเป็นตัวเลขเนาะ เมื่อที่ได้ปัญหามาเพิ่นบอกให้ผมออกมาตอนหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มตรง ให้ ออกจากวัด ให้สตาร์ทเครื่องรถเวลาหนึ่งทุ่มตรง ซึ่ง ผมก็ถามอยู่ว่าเป็นอย่างคือให้สตาร์ทหนึ่งทุ่มตรง <coughs> เพิ่นก็บอกว่าเฮ็ดโลดบ่ต้องถามหลาย ครับ บ่ต้องถามหลายบอกจังใดก็เฮ็ดจังสั่นอ่ะผมก็สตาร์ทมาหนึ่งทุ่มตรงแล้วเพิ่นก็ย้ำอยู่ได้ว่า บ่แม่นปัญหาเด้ออย่าเอาไปตีเดี๋ยว เดี๋ยวคนฟังเขาสิงงเพิ่นย้ำกำชับไว้ว่าอย่าเอาไปตีเป็นปัญหามันบ่แม่นตัวเลขครับไอ้ให้สตาร์ทรถหนึ่งทุ่มตรงเนี่ย แล้วหลังจากนั้นต่อมา ก็มี เพิ่นบอกเขาไปนอนวันที่สามสิบเอ็ดเขาไปนอนวัด นะครับเนาะ ก็คือ เขาไปสัมผัสเองโลดนะนะประมาณนั้นครับ วันที่สามสิบเอ็ด ป่านนี้ ล่าสุดเมื่อวาน นะครับเมื่อวาน ซึ่ง เข้าไปพร้อมกับรวยไม่เลิกครับ วันที่ยี่สิบแปดเป็นวันพระเนาะ กับผมไปวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเพิ่นได้ว่ากลับมาวันที่ยี่สิบแปดพอดีเป็นวันพระครับ หาเทื่อ ภูมิเพิ่นมา หาเทื่อภูมิเพิ่นมา ดีว่าจังไดดีคำเว้านี่ คือหาเทื่อภูมิเพิ่นมาสัมผัสนะครับ เพิ่นมาเข้าฝันหรือมาอีหยังประมาณนี้แหละครับแต่เขาไปนอนในวัดเนาะ นอกจากนี้ก็บ่มีหยังแล้ว ที่จะเป็นตัวเลขที่จะเป็น อีหยังที่เป็นใจความสำคัญครับ เพราะว่าผมบ่ได้ขัด ตก บ่ได้ตกหล่นหม่องใด แต่ว่าก็นั่งคิดอยู่นั่งคิดบ่ออก นี่แหละครับคลิปนี้ มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ปัญหานอนไม่หลับ ก็นอนบ่หลับตัวส่งปัญหามาปุ๊บผมบ่ได้นอนแล้วบาดนี้ ต้องไปแล้ว แสงทองจับเริ่มจับขอบฟ้าแล้วครับ ถ้าสิให้ผมสรุปกะ ผมว่าอาจารย์ อย่างคนมีโชคนอนหลับ อย่างคนมีโชคได้นอนหลาย <laughs> จีเขามากับเขามาว่าสั่นผมถามว่าทำวัดแล้วไปครับถ้าทำวัดแล้วแล้วผมจะเข้าไปท่าน โอเคว่าสั่นเอ้า คือเป็นผมมีหมู่เว้าบ่คือจังไหนอยู่วัดผู้เดียวไงหาคนเว้านำคือจังไหนสินี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้ได้คำตอบแน่นอนครับ เดี๋ยวแอดเข้าไปวัดก่อน เนาะ เดี๋ยวจังไหนก็ค่อยว่ากันครับ มันเอาไปแล้ว มันลืม มันไม่เปิดเผย นี่คือปัญหาใหม่ครับ ปัญหาใหม่ที่ ต้องหาคำตอบวันนี้ ครับผม เดี๋ยวรอคำตอบครับแอดจะไปเอาคำตอบมาให้ว่าหมายความว่าจังได